สวัสดีครับ ผมโจ้นะฮะ สวนไผ่เมืองแปดริ้ว แปดริ้ว ฮะวันนี้ก็ เข้าสวนมาตอนไผ่ตง วันนี้ใช้ตุ้มใหญ่หน่อยหนึ่ง ใช้ตุ้มใหญ่หน่อยหนึ่งอยากได้รากเยอะๆตัวนี้ก็เป็นไผ่ตง เพาะเมล็ดนะฮะ เพาะเมล็ด ฟอร์มดีครับสวย ให้ดู สวยมาก ตัวนี้โตแล้วจะใหญ่มากเลยนะ นิยมใช้ทำ เสาบ้านเสาอาคารอะไรพวกนี้ แต่อันนี้ ปลูกได้ ปีกว่าๆปลูกดินเหนียว จริงๆแล้วปลูกเยอะนะเป็นสิบกอเลยแต่ว่าไม่มีเวลารดน้ำแล้วมันก็แล้งแล้วก็ตายไป ก็มีเหลือกอเนี้ย ก็เท่ากับคัดสายพันธุ์ไปในตัวนะตัวนี้ทนทนแล้งมาก อึด พอหลุดฝนมาก็เนี่ยแทงหน่อแล้ว ก็มีหน่อให้เห็นอยู่ ปีนี้หน่อของปีนี้น่าจะประมาณสี่ห้าหน่อแล้ว สี่ห้าหน่อแล้ว ตอนเล็กๆมันก็ ลำก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะเพราะมันจะมีขนงแขนงเรื่องแขนงอะไรขึ้นมาแล้วก็มันก็จะสไลด์หลบกันไป ครับแต่ตัวนี้ดี ดีฟอร์มสวยดี ครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ ฮะแต่ว่า ไผ่ตงนี่จะทำยากหน่อยมันคัน นะฮะเวลาสางกอทีอะไรทีก็จะลำบากหน่อยนึง น่าจะเหลืออยู่ตรงนู้นอีกกอหนึ่งมั้ง ฝั่งนู้นอีกกอหนึ่ง ที่เหลือตายหมด ก็เวลาตอนก็ ตอนกิ่งก็ เนี่ยลักษณะเนี้ยมันจะมองเห็น เนี่ยดึงออกมา ดึงกาบมันออกมาก็จะ เห็นรากอากาศ จะมีรากอากาศอยู่แต่อันนี้มันแก่ไปหน่อยกิ่งนี้มันแก่ไปหน่อยก็เลยเลยไม่ตอน ที่ตอนไว้ก็ต้องต้องกิ่งอ่อนหน่อยนะฮะ เน้นตอนกิ่งใหม่ๆครับ มีรากอากาศให้เห็น มันก็จะติดได้ไม่ยาก มันยากอีตรงมันคันนี่แหละไผ่ตงเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่อะ สวยครับตัวนี้สวย สวย ก็ตอน ไว้ห้าหกกิ่ง ขยายเอาไว้ปลูกเองบ้างไว้แบ่งจำหน่ายบ้าง โอเคครับสวัสดีครับ